สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทดลองฉีดหัวเชื้อเพิ่มการดูดซึมผสมกับยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนต เดี๋ยวเราจะเอามาฉีดหญ้าในไร่อ้อยแปลงนี้กันนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูหญ้ากันก่อนนะครับหญ้าที่เราจะฉีดนะครับผมก็จะเป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่จะแก่นะฮะออกดอกแล้วนะครับผม เนี่ย เป็นลักษณะหญ้าที่ ออกดอกแล้วแบบนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่ ติดกับไร่มันสำปะหลังเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวร่องนี้เราก็จะฉีดด้วยนะฮะอยู่ติดกับไร่มันสำปะหลังเลยนั่นหมายความว่ายาที่เราใช้เนี่ยจะต้องเป็นยาที่สามารถ ฉีดใกล้ไร่มันสำปะหลังได้นะครับผมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้พี่โตก็เลยจะใช้ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตนะครับผมเพราะว่ายาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตนะครับผมเขาสามารถฉีดได้ ทั้งไร่มันแล้วก็ไร่อ้อยเลยนะครับที่ต้อง ผสม หัวเชื้อเพิ่มการดูดซึมนะครับผมเป็นเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกบ่อยนะครับผมฝนตกแทบทุกวันเลยแล้วการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย มันจะฉีดไม่ค่อยตายนะครับผมพี่โตก็เลย ลองซื้อผลิตภัณฑ์ ที่เป็นหัวเชื้อเพิ่มการดูดซึมมานะครับผมประโยชน์ของเขาก็คือช่วยเพิ่มการดูดซึมช่วยขยายและเปิดปากใบ ลดการสูญเสีย สารกำจัดวัชพืช ช่วยทนฝนแล้วก็วัชพืชตายนานนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขานะฮะส่วนประกอบสำคัญก็จะเป็นโซเดียมฮิวเมตนะครับผม ส่วนสมบัติก็คือเป็นสารอินทรีย์ธรรมชาติที่สกัดมาจากแร่ ลีโอนาไดต์นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มันเป็นปุ๋ยหรือเป็นยาฆ่าหญ้ากันแน่นะครับผมจริงๆแล้ว เขาไม่ได้เป็นทั้งปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้เป็นทั้งยาฆ่าหญ้านะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเขาจะมีข้อความเขียนไว้นะฮะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับผม ผลิตภัณฑ์นี้ไม่จัดเป็นปุ๋ยตามกฎหมายว่าด้วยปุ๋ย และวัตถุอันตรายตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุอันตรายทางการเกษตรหรือ สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั่นหมายความว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นทั้งปุ๋ย ไม่ได้เป็นทั้งสารเคมีอันตรายและ ไม่ได้เป็นทั้งยา ฆ่าหญ้านะครับผมจริงๆก็ยังไม่เคยใช้นะฮะ เห็นว่าผลิตภัณฑ์เขาน่าใช้ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะครับผมว่าจะ ช่วยให้การฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยมันจะช่วยให้หญ้าเนี่ยตายดีขึ้นจริงไหมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผมพี่ตัวเองก็ไม่ได้ยืนยันนะฮะว่าใช้แล้วดีหรือไม่ดีเดี๋ยวในท้ายคลิปเราจะมาพิสูจน์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับอัตราส่วนในการใช้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะใช้ ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนต2 ลิตร แล้วก็ หัวเชื้อเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเราจะใช้1ซองเลย ต่อน้ำ200 ลิตรหรือว่า1ถังสีฟ้าอันนี้นะครับ ก็จะเทยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนต2 ลิตรลงไปในถังเลยนะครับผมอันนี้พี่โตตวงมาแล้วนะฮะ ก็คือตวงมาแล้ว2 ลิตร2 ลิตรก็มันครึ่งแกลลอนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะใส่หัวเชื้อเพิ่มการดูดซึมลงไปเลยฮะใส่หมดซองเลยนะครับผม ลักษณะของ ผงเชื้ออันนี้นะครับผมลักษณะเขาจะเป็นสีดำนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะเทให้ดูนะฮะ เขาจะเป็นสีออกดำๆเหมือนผงถ่านนะครับผม เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับผม เราก็เทหมดซองเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้15 วันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า15 วันที่ผ่านมาหญ้าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับผมก็จะ ที่เห็นในภาพนะครับผมก็จะสังเกตว่าหญ้าตอนนี้ก็ แห้งตายหมดแล้วนะครับผม ตรงนี้นะฮะร่องที่เราฉีดกันเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผมก็แห้งตายหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูในไร่อ้อยกันบ้างนะครับผมว่าในไร่อ้อย จะ หญ้าเขาจะตายไปถึงไหนแล้วนะครับผม ก็ถ้าสังเกตดูจากในไร่อ้อยนี่คือหญ้าไม่มีแล้วนะฮะท้องร่องนี่โล่งเลยนะครับผม หญ้าไม่มีแล้วนะครับผมแห้งตายหมดแล้วฮะ ก็ถือว่าหญ้าตายดีนะครับผม สำหรับยาฆ่าหญ้าสูตรนี้นะฮะถือว่าหญ้าตายดีทีเดียวนะครับ ก็ ถ้าใครที่ ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วไม่ค่อยตายก็ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับผม แต่ว่าการฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยจะฉีดตายไม่ตายเนี่ยบางทีมันก็มีหลายปัจจัยนะฮะ ฝนก็มีส่วนนะครับผมบางทีฉีดไปปุ๊บฝนตกหญ้าก็ไม่ตายนะครับ แต่แปลงนี้หลังฉีด ไม่โดนฝนมาหลายวันทั้งวันนะฮะ พอหลังจากที่ฉีดเนี่ยฝนไม่ตกมาประมาณน่าจะประมาณ 5-6 วันนะฮะ เท่าที่จำได้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีฝนตกลงมาบ้างนะฮะ แต่หญ้าก็ตายดีนะครับผม กอใหญ่ก็ตายนะฮะ สำหรับแปลงนี้ก็หมดห่วงแล้วนะครับผม เป็นอ้อยใหม่ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเดี๋ยวรอโรงงานเปิดก็ ตัดเข้าโรงงานได้เลยนะครับผม ก็หมดปัญหาเรื่องหญ้าแล้วนะฮะสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ